สวัสดีครับ วันนี้ ดูวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกหน้า Yamaha อาร์ สิบห้า นะครับ ครับ Yamaha หรือ mt สิบห้า ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย ตัวนี้เป็น mt สิบห้า นะครับ แต่ว่า mt สิบห้า กับ อาร์ สิบห้า มันก็ใช้ ล้อหรือว่าจานเบรกโช้คปั๊มเบรกตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ ผมก็มาทำให้ดูว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับมีทั้งหมด เหล็กงัดยางแล้วก็ผ้าเบรกแล้วก็ เบอร์สิบสองเบอร์เบอร์แปดนะครับแล้วก็คีมนะครับ ต้องใช้ อันดับแรกเราถอด เบอร์แปดนะครับ ครับ แล้วก็ถอดเบอร์สิบสอง ครับ ดึงดึงปั๊มออกมานะครับ สังเกตผ้าเบรกนะครับแล้วก็จะมี ตัวล็อกอยู่ตัวหนึ่ง จะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับเราดึงออกนะครับ ตัวนี้ครับดึงออก สองทางนะครับสองที่ครับ จากนั้นเราก็ จับข้างบนนะครับค่อยดึงออก สลักก็จะหลุดออกมา จากนั้นผ้าเบรกก็หลุดนะครับหลุดออกมาแล้วครับ หลุดออกมาแล้วครับ ทำเองได้นะครับไม่ยากนะครับทำเองที่บ้านก็ได้ แล้วก็ต่อยขานะครับ ดึงขาออกนะครับขาต้องไม่ฝืดนะครับฝืดไม่ได้นะครับต้องให้มัน หลวมๆเลยนะครับ แล้วก็มีจระบีอยู่นะครับอย่าให้จระบีแห้ง ทีนี้ลูกสูบมันสกปรกนะครับเราต้องดันลูกสูบออกมานะครับ ดันออกมาอ่าดันดันออกมานิดนึง แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เป็นน้ำมัน ขี้โลธรรมดาเนี่ยน้ำมันหยอดโซ่นี่นะครับ หยอดไปนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเช็ดออกเช็ดให้มันสะอาด คลิปที่แล้วที่ผมทำเนี่ยใช้น้ำมัน ครอบจักรวาลนะครับหรือน้ำมันอเนกประสงค์แต่ว่ามันหมดไปผมก็เลยใช้น้ำมันเครื่องนี่แหละครับ ขัดก็ได้นะครับน้ำมันเครื่องก็ทำความสะอาดได้ ทำให้มัน ลื่นนะครับเดี๋ยวเรากดลงไปมันก็จะได้ง่าย หรือใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์พันก็ได้ครับ ก็สะอาดใช้ได้อยู่ครับ เห็นไหมครับ ถูพอถูปุ๊บ มันจะมีดำๆนิดนึง เราก็พยายามทำให้มันสะอาด ฝั่งข้างในก็ หมุนออกมานะครับ ฝั่งข้างในมันมือเข้าไม่ถึง หรือจะเอาผ้าเช็ดก็ได้นะ ฝั่งข้างในครับ อันนี้ผมก็ ไม่ได้ใช้ผ้า ผมก็ บางลูกบางตัวนะ มันมันหมุนง่าย เราก็ใช้ครีมหมุนออกมาเลย บางตัวหมุนยากเราก็หาผ้าอะไรไปเช็ดข้างในครับ เช็ด นะครับ ใสนะครับ ใส สะอาดเลย อ่า ทีนี้ก็สะอาดละ ต้องทำให้สะอาดนะครับ ถ้าไม่สะอาดมัน เวลาเราดันเข้าไปมันจะฝืดนะครับ ฝืดทำให้มันหนีบ เวลาเราใช้งานมันจะหนีบผ้าเบรก มันจะหนีบจานเบรกทำให้รถ อืดนะครับ มันฝืดเพราะล้อมันฝืด ถ้าไม่หมดเราก็ดูดิทำไมมันอะไรมันดำๆอยู่เราก็ หาเหล็กอะไรมันเขี่ยๆให้มันออก ครับ ถูแรงๆก็น่าจะออกนะครับ โอเค ได้แล้วเราก็ดันลูกสูบกลับลงไปนะครับ วิธีดันก็คือ ใช้ผ้าเบรกเก่านี่แหละครับ รองไว้ แล้วก็เหล็กงัดยางมาดัน หรือว่าเหล็กอะไรก็ได้ที่มันมันสามารถดันได้ ที่แบนๆไขควงแบนก็ได้ ดันเข้าไป มันฝืดนะ ถ้าดันทีเดียวสองลูกมันฝืดเราก็ต้องดันทีละลูก ครับ มันก็จะมันจะอ่อน นี่ครับ นี่ครับค่อยๆดันไป นะฮะ ก็ดัน ดันไปทีละลูก มันก็จะคืน นี่คือง่ายนะ บางบางตัวมันยากกว่านี้อีก แต่ตัวนี้ถือว่าไม่ยาก ดันธรรมดาก็เข้า อ่า เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็เอาผ้าเบรกชุดใหม่มา อันนี้เป็นผ้าเบรก อาร์ สิบห้า นี่ครับ ของศูนย์นี่ชุดหนึ่งห้าร้อยได้ นี่ไม่ต้องครับ ของผมนี่เลยครับ ชุดละร้อย ร้อยกว่าบาทครับ ก็เอามาใส่แทนได้ คุณภาพเทียบของศูนย์ได้เลยนะครับ คุณภาพเทียบกันได้เลย ใช้ยาวๆก็ประมาณ การันตีเลยครับ สองปีถึงแน่นอนครับ เราก็มาแกะ เราก็ดูว่า เหมือนกันไหมเราก็มาเทียบสเปคดูนะครับ เหมือนกันครับใช้ได้นะอ่า ตัวนึง ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้ได้ r สิบห้า ไม่ต้องไปซื้อของศูนย์แพงครับ แถมของศูนย์มัน มันแข็งนะผ้าเบรกมันแข็งนะมันกัดจานเบรกนะครับเป็นรอยหมดนะครับตัวนี้ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดที่กัดนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแต่ว่ายังไม่เท่าของศูนย์ ของศูนย์นี่แข็งมากนะครับผมก็ไม่แนะนำให้ อ่าเพื่อนๆไปเปลี่ยนของศูนย์หรอกเพราะมันกัด จานของเพื่อนๆนะครับเป็นรอยหมดนะครับแต่ถ้าเราใช้ เกียร์เนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็ง มันจะหมดจากไปผ้าเบรก มันสึกไปเฉยๆไอ้จานไม่ค่อยสึก ลองไปดูนะครับ ลองเพื่อนลองไปสังเกตดู จากนั้นเราก็ใส่ขา จริงเราก็หยอดน้ำมันหรือจระบีไว้ที่ขานิดนึงก็ได้นะครับเพื่อให้มันหล่อลื่นตลอดเวลา เราก็ไปใส่เข้าไปเหมือนเดิม ครับครั้งต่อไปเราถอดจะได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ครั้งต่อไปมันจะยาก ครับประมาณนี้ สังเกตนะครับอย่าให้แผ่นรองข้างใน หลุดไปนะครับเดี๋ยวมันจะผ้าเบรกมันจะหลวม เราต้องใส่แผ่นข้างในก่อน อ่า ใส่แผ่นข้างในก่อน ครับแล้วก็แผ่นข้างนอก ตามเข้าไป หาช่องว่างนะครับ ช่องว่างให้เจอใส่ ใส่สลัก ได้แล้วครับ จากนั้นเราก็ ดูนะครับดูให้ตรงรูนะมันมีรูอยู่เล็กๆอยู่นะครับ ให้ตรงรูแล้วก็ใส่สลัก ล็อกเข้าไปนะครับ อ่ามันมีรูเล็กๆอยู่ สองจุดนะครับดูดูให้มันหันมาข้างบนนะครับ ถ้าไม่หันมาเราก็หมุน หมุนข้างๆนี้ให้มันเจอรู ก็เสียบสลักเข้าไป อ่าได้แล้วครับ เสียบปุ๊บเราก็ ขยับขานะครับแล้วก็หาช่องว่างให้ผ้าเบรก นี่ครับหาช่องว่างแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ครับ โอเคใส่น็อตก็ ใส่น็อตเลยครับ แค่นี้ครับ เบอร์สิบสอง เบอร์แปด ก็ต้องย้ำด้วยนะครับย้ำเบรกนะครับให้มันหนีบนะครับ ถ้าเกิดเป็นช่างไม่ย้ำนี่ลูกค้าขี่ออกจากร้านไปนี่เรียบเรียบร้อยนะครับเบรกไม่อยู่ เราก็มาหมุนล้อดูว่าหมุนคล่องไหม คล่องก็ใช้ได้แล้วนะครับฝืดพอบีบจนมันฝืดๆก็ใช้ได้ละไม่อยากให้มันฝืดเกินไปอย่าให้มัน หลวมเกินไปนะครับพอฝืดๆก็ถือว่าใช้ได้ครับเราเบรกแล้วเบรกมันแข็งก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปจะลงไว้ให้ดูนะครับ